อันนี้คือวิธีการหมักเมี่ยงนะครับ
มักเมี่ยงครับ
ถ้าหมักเมี่ยงนี่จะต้องใช้น้ำอย่างก่อครับ
ได้น้ำประปาธรรมดานะครับ
ใช้น้ำประปาธรรมดาเนาะ อ๋อแล้วก็หมักเมินก่อครับ
ประมาณ3 เดือนครับถึง
3 เดือนถึงจะได้นะ
จะเอาออกขายได้มันถึงจะส้ม
อ๋อ อันนี้วันแรกเลย
นี่
อันนี้วันแรกเลยก็ครับ
นี่ซื้อมาแล้วมามักก่อน
อ๋อซื้อมาเป็นกำเป็นกำเนี่ยนะครับ
ครับซื้อมาเป็นกำเป็นกำอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็มาหมักไปนี่เลย
แล้วมามัก
โอ้โห อันนี้เป็นทางหมักหมดเลยนะครับ
ทางมักมุ่นเลยพดเหนือว่าของผม
อันนี้ชื่ออย่างครับ
นี่ครับ
ชื่ออย่างครับ เป็นของป่าหมดเลย
อันนี้หงผมว่ากันนี่แม่นหมด
นี่ก็เป็นมด
ขึ้นไปกับโพสที่บ้านผมที่หลังสีฟ้าอยู่บนถนนน่ะ
อ๋อตีงามงามเลยนะ
หลังบนนั่นนะ
ครับ อืม โอ้
หลังบนหลังสีฟ้าหลังบนน่ะบนที่มีรถยนต์ทั้ง3-4
ครับ
คันน่ะ
อ๋อหาแล้วครับ
รีโวคันแล้วก็ดีแม็กคันนะรถเก๋งคันน่ะนะ
ครับ รถเก๋งกันนะ
ครับ
สีขาวนะ
รถเก๋งสีขาวดีแม็กครับรีโวอยู่หั่น
อ๋อแล้วเอาไปส่งตังลุงบนหนึ่งครับ
ถูกไหม
ครับ
วันนี้ลูกบ่าวทำเนี่ยแล้วก็ส่งที่ส่ง การเมืองใหม่หนองดอกแล้วก็ลาวครับแล้วก็ การเมืองใหม่ครับ
ให้ผมสงสัยลาวเปิ้นบะหมี่ใบเมี่ยงครับ
ก็มีอยู่
แต่ว่าเปิ้นฮับบ้านเฮาอยู่เนาะ
ฮับอยู่ ลาวนี่
<laughs>
ลาวมาฮับที่อุตรดิตถ์ที่ด่านอย่างก็ด่านอุตรดิตถ์อ่ะ
อ๋อ
ด่าน มันมีด่านท่านด่านหนึ่ง
ครับ เอออันนี้ผมความของผมเนอะทีแรกผมก็นึกว่า เนี่ยตั้งเฮาจะไปเอาตั้งลาวแต่เป็นว่าลาวมาเอาที่เฮาเนาะ เออ
ลาวทั้งอุตรดิตถ์นะฟังนะพี่นะเดี๋ยวช่อง
ครับ ครับ ช่อง
ด่านอย่างเนี้ย
ก็ว่า
ด่านอย่างนี้มันจื่อมันลืมจื่อมันน่ะเขามารับเอา ก็จะค้าขายด้วยกันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดระหว่างลาวกับ
อ๋อ
ไอ้ไทยกับ
ครับ
ด่านอุตรดิตถ์นั่นน่ะ
ลากไปส่งปุ่นเลย
ส่งผมส่งมันรับกันทีงาวครับเกี่ยวกับลำปาง
อ๋อ
เขาจะหมุนรถมารับครับ
แล้วไปขายให้เป็น คิดเป็นกิโลหรือคิดเป็นกำหนึ่ง
ที่ไปกำครับ
กำกี่บาทครับ
มันแล้วแต่กำใหญ่กำน้อยครับ
<laughs> สมมติว่า ขายกี่บาทอ๋อสมมติว่าขายลาวกี่บาท
ถึงว่านี่ส่งลาวนี่ส่งเป็นราคา12ครับ
12แต่ถ้าบ้านเฮานี่ก็ฮับนี่ไปถึงเนาะ
ถึงว่านี่ซื้อนี่ คือกำใหญ่นี่คือ10 บาท
10 บาทอ๋อ
แต่มาแบ่งออก
อ๋อ
แล้วคือ2 กำจะได้3
สองกรัมจะได้สามการเป็น30 บาทก็เป็น
3 ต้นทุน20 บาท
30 ครับ
แต่เวลาที่มักเร็วส่งแล้วเรียบร้อยนี่ก็คือได้อยู่36
แต่
บาท
โหปลาเล่งครับสวัสดีครับปลาเล่ง
ก็จะได้ 16 บาทครับ
<laughs> สวัสดีครับปลาเล่ง
นี่ไงที่ลูกทำนี่ไง
ครับ
นี่เนี่ยแบ่งแล้ว
อ๋อนี่นะ
อันนี้กำใหญ่
อันนี้กำใหญ่
อันนี้ส่งหนองดอก
อ๋อ
อันนี้ซื้อมาอันนี้ราคาอยู่ดีซื้อมาอยู่ดี 12เอามาแบ่งออกหน่อยได้ไปส่งอยู่ที่15หรือ16
ครับ อ๋อ
ที่หนองดอก
ครับ
นี่เราหงแบ่งมันนี่เรา
อันนี้
เนี่ยจะแบ่งออกเองไง
ครับ
นี่ แบ่งมาบรรจุถังเองครับ
อ๋อตามนี้เลย
แบ่งออกมาเนี่ย
อืม ครับ
นี่ลูกทำเสียแล้วนี่ปิดทีนะ
อ๋อเขาว่ากี้ผมได้กินหอมกายไปนี่เนาะ
นี่เขาใส่น้ำเนี่ย
<laughs> ใส่หน้าไหมเนาะ
ใส่น้ำได้นะ
อ๋อ ก็น้ำเหมืองเนี่ยเนาะ
โอ้ต้องใส่น้ำสะอาดนะ
ฮะ
มันต้องเป็นน้ำประปาที่เขากินได้อะน้ำทรง
อ๋อครับ อันนี้ก็เป็น โฮงเมง อันนี้เทมส่งออกหนองดอก
นี่เตรียมส่งออกหนองดอก
ครับ โอ้ วันนี้ได้ความรู้หลาย
แล้วนี่ซื้อมานี่กำลังจะมัก
ๆครับ
อันนี้รูมักถังใหญ่
ครับ
เนี่ย นี่เนี่ยมาทำมานี่นี่
ทำมานี่เลย
อันนี้เอาออก
ครับ
เอาออกแล้วเอามาแทนใหม่นี่กำลังเอามาแทนนี่เนี่ยนี่ถุงใส่
อ๋อ ครับ อืม
เนี่ย
3 เดือนนี้ได้กินแล้ว
คือ3 เดือนก็เปลี่ยนไอ้หมุนเวียนแบบว่าอันนี้เขาครบ3 เดือนแล้วกะยิ่งเมินยิ่งนานยิ่งดี
ครับ
แต่ก็ครบ3 เดือนคือถึงจะเอาออกได้
อ๋อ
เอาออกแล้วเขาก็ซื้อใหม่มาแทนซื้อใหม่มาแทนไปเรื่อยๆหมุน
อ๋อ ได้ตลอดปีเลย
ตลอดปีเลยต้องซื้อมักนักๆเยอะๆต้องเจ๊งเงินเป็นล้านเหมือนกันนะ
ฮะ ฮะปีหนึ่งนะ
พูดเงินหลายล้านกันยังต้องซื้อมักหนึ่งวันอย่างผมเดี๋ยวนี้มีนี่ถังนี่มันตกอยู่นี่
ครับ
ถังนี่ตก30,000เนี่ยเดี๋ยวนี้แต่อยู่นี่3 ถังนี่เกือบแสนแล้วเนี่ย90,000แล้วเนี่ยกระตุ้นทุนเนี่ย
ปูโทษถังตั้ง30,000
ซื้อมาประมาณ25,000ได้ส่งประมาณ30,000นะเนี่ย
โอ้
พวกกำ10 บาทมันถังนี่มันได้2,500 กำ
ครับอืมอืม
มันตรงต้นทุนตก 25,000แต่เวลาส่งมันตก30,000ปลายอ่ะ
ครับ อืม
3 ถังนี่ไม่ต้องตกอยู่แสนปลายเนี่ย
ครับ
ก็อยู่นี่3 ถังแต่ถังนี่ไม่ตกอยู่40,000
ครับ
ถังใหญ่ๆเนี่ย
ถังใหญ่ๆนี่นะ โอ้โห
เนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ถ้าใหญ่ๆนี่ 40,000เลยเนาะ
อัน นี้ใหญ่ถังนี่ต้นทุนไม่อยู่ส่งไม่40,000แต่เวลาเขามักไม่เสี่ยง3,000 กรัมก็ต้องเสี่ยง 30,000แต่ก็เขาแปลงขายได้ไม่ได้40,000
ครับ ครับ
เนี่ยก็อยู่นี่เป็น2-3 แสนได้เนี่ยแต่นี่ไปนี่
2-3 แสน วันหนึ่งปีหนึ่งได้ขายหลายล้านก็ครับ
ก็เงินก้อนเดียวแหละเราลงทุนอย่างเดียวนี่เอาซื้อมักนี่เงินประมาณล้านเนาะ
ครับ
แต่เขาเวลาเขาขายส่งไปเขาก็เอาเงินมาก็เอาประกับไปซื้ออย่างเงี้ยก้อนน่ะก้อนเดียวน่ะ
อ๋อมันเป็นหมุนเวียน
ก้อนน่ะจะหมุนไปเลยๆแต่ต้องมีเงินเป็นล้านขึ้นไปถึงจะกล้าได้แสนนี่กล้าไปได้
ครับ อ๋อ มาได้
แสนก็ได้แค่เมียงแล้วอะ
ครับอ๋อ
คือมันพอส่งไง
เออเออเออ
อย่างกรณีเขาส่งอย่างอาทิตย์นี้เขาส่งหนองดอกไอ้เนาะ
ครับ
แหมอาทิตย์หนึ่งเขาต้องส่งสักกะแปงอ่ะ
ครับ
แหมอาทิตย์หนึ่งต้องส่งเมืองใหม่อ่ะแหมอาทิตย์หนึ่งต้องส่งลาวอย่าง
อ๋อ ครับ
4 อาทิตย์ เพื่อเขาส่งลาวปุ๊บไอ้จุดต้นทางไม่เสี่ยงหมดอะไรอ่ะ
ครับ
คือต้องวนมาส่งหนองดอกมั้ง
ครับ
วนส่งสักกะแปงแล้ววนส่งเมืองใหม่แล้ววนส่งลาวอ่ะคือวนไปเรื่อยๆไง
อืม
คือมันวนเงินก้อนเดียวไม่วนไปเรื่อยๆไง
ครับ แล้วเยี่ยคนเดียวกับไผ
ผมมาทำแล้วเนี่ย
คือลูก
คือที่ผมไปกี้คือผมทำสวนกาแฟครับทำช่วยลูกน้อยๆ
อ๋อครับ
นี่ธุรกิจของลูกเมื่อก่อนแต่ผมก็เนี่ยน้อยๆเนี่ยช่วยลูกไป
ครับ อ๋อ
ลูกทำหมดเลย เพราะผมนั่นเขาก็ดูแลผมอีกหน่อย
ครับ โอ้
ก่อนนี้ผมทำเยอะ
ครับ
ก่อนผมทำ 1 เดือนนี่ผมได้ประมาณกำไรนี่เป็นแสน ก้ากำไรนะ
ครับ
หักกับลูกน้อง 20,000 สองคน ก็เหลือ 80,000 หักกับน้ำมูกน้ำมัน หักกับกินกันอย่างก็เหลือเดือนประมาณ 50,000
ครับ
ก็เลย พอดีลูกสาวแต่งงานได้คนมา มันมาทำต่อ ผมก็ยกธุรกิจให้ไปเลย
โอ้ สบายเลย
ยกเงินให้ไปหนึ่งก้อน ซื้อรถโฟร์วีลให้หนึ่งคัน แล้วก็ทำเอง ผมก็ทำสวนจบ
สบายใจ แล้วบ่หื้อผมฮู้จื้ออะนี่ จื้อหยังครับ ไอ้หนุ่ม จื้อหยังครับ จื้อป้อเล้งเหรอ บอกผมครับ
บอกอีหยังอ่ะ บ่ได้บอก
บอกป้อเล้งบ้านขุนทากันแล้วกันเนาะ
ป้อเลี้ยงเมี่ยงบ้านขุนทา
ป้อเลี้ยงเมี่ยงบ้านขุนทา เปิ้นฮู้จักกันเนาะ อันผมขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ